มาอยากกินไข่เจียวโรยชีส กินไข่ดาวโรยชีส
โอเคค่ะรอแป๊บนึงนะคะ มา ไม่มีอะไรมาก ไข่สองฟอง ชีส เจียวไข่ก่อน รอน้ำมันร้อน น้ำมันร้อนแล้ว ใส่ไข่ลงไปเลย ไข่เจียวกรอบแล้ว เทน้ำมันออก เปิดไฟอ่อน ชีสละลายแล้ว ยกขึ้นเลยจ้า ใส่ลงจาน ราดซอสตามใจชอบฟวบฟวบฟวบอื้อหืออื้อหือน่ากินมาก ไข่ดาวต่อเลยจ้าชวบ ไข่ดาวสุกแล้ว เทน้ำมันออกเบาไฟอ่อน โรยชีสจ้า วาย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 หยอดแม็กกี้ลงไป ชุบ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  ชีสละลายแล้ว เอาขึ้นเลยจ้า ลงจานไป เสร็จแล้ว
ขอบคุณค่ะ